กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคนเนาะก็ยินดีทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแอร์ชัยบุรีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอร์ชัยบุรีก็ได้เดินทางมาหาพ่อเฒ่าบวนเนาะก็บ่ได้เข้ามาหาเพิ่นก็ดนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็หลายหลายเดือนแล้วพ่อพี่น้องเนาะก็ตั้งแต่บ่าวแอร์อั่นเอาเงินมามอบให้เพิ่นเนาะ ก็ ดนแล้วพ่อพี่น้องเนาะบ่ได้เข้ามาเนาะก็มื้อนี้ก็ตั้งใจมาเยี่ยมเพิ่นก็ซื้อนมมาให้เพิ่นแหน่แล้วก็ขนมเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ มาอั่น เห็นช่วงนี้ก็แบบเขตบ้านเพิ่นน่ะน้ำท่วมเนาะหยังเนาะก็แบบบ่อนเพิ่นอยู่บ่อนหยังก็คือด้านหลังบ่อแอไชยบุรีพ่อพี่น้องเนาะก็คือแบบมันแบบ เป็นที่บวมน้ำพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่อแอไชยบุรีก็สิพาพี่พาน้องไปสบายดีเพิ่นแล้วก็ไปสิพาไปถามเรื่อง การเป็นการอยู่เพิ่นแหน่พ่อพี่น้องเนาะก็ความเจ็บความไข้เพิ่นเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงอยู่บ่เนาะพ่อพี่น้องเนาะก็หลังจากที่ว่าบ่อแอบ่ได้เข้ามาหาเพิ่นดนแล้วพ่อพี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยนี่แหละพ่อพี่น้องในเฮือนชานบ้านช่องว่าเนาะบ่อนที่บ่อนเพิ่นอยู่นี่ก็แบบ มันล่มนะพ่อพี่น้องเนาะแบบเป็น ดินต่ำแล้วก็มี อันนั้นเนาะ มีน้ำมีหยังแบบมันมันเละอะพ่อพี่น้องเนาะนี่บันไดเรือนเพิ่นนี่บริเวณอยู่เนาะแบบ เละแรงพ่อพี่น้องเนาะแบบ ดินบวมน้ำมันเป็นดินต่ำ ขออนุญาตเด้อพ่อตู้เด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยบ่ได้มาดนนะพ่อตู้เอ้ย <laughs> เอาสบายดีพ่อตู้
สบายดี
สบายดี อยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้นะ
โดยโดย
โดยโดย
ลูกผู้เดียวเขาเบื่อนะ
อยู่ผู้เดียวคุมื้อบ่
เออเขาบ่ได้มี
ยันว่า
ลูกเมียก็ได้เบิดเลย
ไป เออเบิ่งขออนุญาตเหน็บไมค์ก่อนพ่อตู้ กินข้าวกินน้ำมายังพ่อตู้เนี่ย
โอ้ย ไปขอบอกผมก็จะมาตาม
เจ้าหั้นใด
โดย
โอ้เฮ็ดได้จั่งไปได้ซะ
ก็ย่างไปแหละ
ขอย่างไป
โดย
เห็นอยู่บ่ข้อยเนี่ย
เห็นกับพ่อบอกมัว
พอมัวๆโอ้โห
โดย
เอาบัดเจ้าไปก็แต่ว่าสิ้นสิ้นแล้วบ่อยู่แถวใกล้ๆนี่นะ
เออ พอไปพอมาแล้วเขาเกิดให้
พอไปได้บ่
โดย
โอ้ อยู่ดีมีแฮงอยู่หรอวะพอช่วงนี้เนาะ
เออ
บ่ได้เจ็บบ่ได้ไข้หรือว่าบ่ได้เข้ามาหาดนแล้วเด้อเป็นเดือนสองเดือนแล้วมั้งบ่ได้เข้ามาเนาะ
เออ
อืม
บ่มีแต่ เงินซื้อกินนั่นล่ะ
บ่มีแต่เงินซื้อกินนั่นแหละเออ
<laughs>
แต่ว่ามาจุดก่อนน่ะเห็นว่าอั่นบ่สำบายอยู่เนาะ
โดย แล้วก็
จำจำเสียงปากข้อยได้อยู่บ่เนี่ย บ่ได้แล้วเนาะ
อัน อันบ่ชันบ่
บ่แม่นอันนี้บ่แอนี่นะ
เออมาสุดเนาะ
โดยมาแต่ดนแล้วที่มามอบเงินให้เจ้าช่วงนั้นแปดแสนน่ะเด้
โดย โดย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 
อืม
ข้าก็บ่จำคนได้บ่
เนาะแม่นแล้วบ่เห็นหุ่งเนาะบ่เป็นหยังพ่อตู้เอ้ยบ่เป็นหยัง
โดย อ่า
ตำกินเองบ่ พอตัวน้องหุ่งน่ะ
ให้พวกนี้แหละทำ
เออแล้วแบ่งเพิ่นแบ่งมาให้บ่
เออ
อืม
พอมาได้ให้เขาทำ
ข้าว ข้าวเด้จะนึ่งเองบ่เด้อน่ะ
เขาก็ให้เขาเลิกให้
อืม อย่าว่าเป็นดังไผนึ่งเองคือช่วงนี้เก่งแท้เขาว่านั่นนะ
อ่า
ตำก็เพิ่นตำให้เนาะพ่อเนาะ
โดย
อืม น้ำในอันนี้เด้ซะเพิ่นนั่นเพิ่นเอามาเปลี่ยนให้บ่พ่อนี่น้ำเนี่ย
น้ำครับ
เพิ่นเอามาเปลี่ยนให้บ่
ชื่อกิน
ซื้อกินแต่ว่าเพิ่นเอามาเปลี่ยนให้บ่พ่อ
โดย
โอ้
หักเทระตุก
เพิ่นละตก
โดย
โอ้
ลุกหนึ่ง
ฮ้อนฮ้อนอยู่นี่ก็ยังอยู่เทิงเรือนเนาะบ่ได้ลงไปนาเล่นตารางบ่
โอ้ยมันลำบากลงไปอันนี้มันเปื้อนมันเปื้อนเขาก็ใครสองมือนี่
หาไข่สองมื้อบ่มันแดดเนาะพ่อเนาะอยู่
โดย โดยโดย
ทางบ้านบ่แอก็ ฝนตกคือกันพายุเข้าคือกันพ่อเอ้ย
โดย โดยโดย
อืมบ่แม่นน้ำท่วมมันจักช่วงฝนตกสามสี่มื้อเรียนน่ะ
เออท่วม
ท่วมมาเลยเนาะ
โดย
อืม
มันตกภูเขาบ่ได้ไปไหนแล้ว
ร้อน อยู่แต่ในเรือน
อยู่แต่ในเฮือนแล้วมัน
ทรงทรงทรงสิเปียกหมดแล้วแถวบริเวณนี่เนาะเรือนชานแถวนะ
เปียกกันแล้วมันหัว ถึงมันพระถึงหัวแล้ว
อืม บ่อนเพิ่นอยู่หมอนก็หลายอยู่เนาะผ้าห่มก็ใกล้สิหน้าหนาวแล้วเด้นี่เนาะพ่อเนาะ
ผมก็ ที่
อืม
พื้นเดียวแหละ
ผืนเดียวบ่
โดย
เด้อยู่นี่ นี่กองอยู่นี่เด้ อืมใกล้สิหน้าหนาวแล้วเด้เนาะ
อ่า
รักษาสุขภาพมันเด้อพ่อเด้อ
โดย
อืม ไฟนี่ก็ไฟนี่ใช้บ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่
บ่ได้มีบนโต
บ่มีบ่อนต่อเลยพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เพิ่นเป็นไฟเก่าแล้วเขาปลดออกเนาะพ่อเนาะ
โดย โดยโดยโดย
แล้วก็มีแต่ดอกไฟแต่ว่า
โดย
ใช้งานหยังบ่ได้เนาะก็อยู่ดำมืดเลยบ่เจ้านะ
อยู่อยู่หมดเลย
บัดขออนุญาตนะพ่อบัดบัดกลางค่ำกลางคืนเจ้าไปถ่ายอยู่ไส
ไปขุดถ่าย
ขุดขุมถ่ายบ่
โดย
บ่ย้านบ่กลางค่ำกลางคืน
บ่ได้ญาติดอก
เอ้าย้านขี้เข็บแมงงอดนั่นแหละพ่อเอ้ยบ่เห็นหุ่ง
เออญาติแต่เดียวนั้นเลย
อืม
ญาติแต่งูเลยกี่คลิปมันนะ
อืม
อ่าอะไรมันจะผิดนะ
อืม เนาะแต่ก็ค่อยลงบ่พ่อตุ
อ่า โดยคอย
อืม
โทษลง
เป็นได้เจ้าจั่งแหงนหน้าขึ้นแบบนั้นน่ะ
ฮะ
เจ้าคือแหงนหน้าขึ้นแบบซั้น อยากเบิ่งข้อยบ่หรือว่าว่าจั่งใด
อยากเบิ่ง อยากเบิ่งลูกแหละ
เออก็เลยแบบถ้าถ้าแหงนขึ้นแบบนั้นแบบเห็นพอแต่ลางๆบ่
เออ โดย
โอ้
อยากเบิ่งลูกว่า
อืม
แต่นั้น
ก็เลยแบบถ้าถ้าแหงนขึ้นมานี่มันแบบเห็นเห็นบ่
โดย
ถ้าก้มลองก้มก้มลงด้วยซะ
ก้มกับมันหยอกมันมืดได้
มันเลื่อมบ่โอ้อืมแบบนี้ก็ได้อยู่พ่อเอ้ยแบบนี้ก็ได้เออก้มแบบนี้ยันเจ้าอันแสบตาแสบหยังพ่อเอ้ยเนาะ
เออมันเหลือกมัน โดยอ่า อ่า อ่า
อืม เป็นไดข้าวน้ำซ้ำปลานี่ยังหลายอยู่บ่เนี่ย
อันนี้ฮะ
เออนี่เหลือสองซอบนี่บ่พ่อ
โดย
โอ้หมดนี่สิกินใช้เฉพาะนี่
จังหวะเดียวแล้ว
จังว่านี่แหล้ว <laughs> เออ นาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะพ่อเนาะ
โดย
จักสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ข้าวประมาณเหลืออยู่ประมาณซาว ซาวปลายโลเนาะพ่อนี่เนาะ
โดยโดย
แก่นข้าวสารเลยบ่พ่อเนี่ย
เออ
ข้าวสารมาเลยเนาะ
โดย
อืม
ตีมันกินแต่ได้มา
หึ
กินแต่หึง
แม่นกินผู้เดียวเนาะพ่อเนาะตั้งใจมาเยี่ยมพอดีผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาเยี่ยมพ่อเอ้ย
อ่า อ่า
ก็บ่ได้หยังหลายมื้อนี้ก็ซื้อนมแล้วก็อั่นขนมปังมาให้เพิ่นพี่น้องเนาะ
โดยโดย
นมแพ็คหนึ่งพ่อเอ้ยเนาะ
โดยโดย
แล้วก็เชิญเอาเงินมาให้เจ้าอั่นไว้ซื้ออันอยู่อันกินอยู่เขามาขายหยังแหน่อยู่นี่นะ
โดย เออตลาดน้อยเขามาขายปีกหมูปีกกันนะ
อืมแต่ได้เจ้าไปได้บ่หรือว่าฝากเพิ่นไปพ่อ
อ่า นี่นาเขาบัดเหาะนี่กลางป่า
เออเอิ้นเขาบ่หรือจั่งใด
เอิ้นเขา
เอิ้นเขาเนาะ
อ่า
โอ้
เขาก็จอดรถเขาก็มาให้
อืมปิ้งเท่าใดน่ะ
เห็น ปิ้งห้าพันสิบพัน
ห้าพันโอ้ก็ยังใครอยู่ได้เนาะพ่อเนาะ
โดย
ยังปิ้งหนึ่งก็กินกินได้จักคาบนี่สองคาบบ่หรือคาบเดียวพ่อ
สองสองขา
สองคาบโอ้เนาะก็ยังใครอยู่
ประหยัดกินแล้ว
โอ้ยกินข้าวแซ่บอยู่แล้วว่าช่วงนี้เนาะ
กับ กับบอกสูตรแช่บมันกับพังงอคนเฒ่านะ
อืม
มันก็กินชำคนเฒ่าแหละไป
อืมแม่นแม่นนะกินอยากให้กินหลายๆแหน่แบบแข้วพ่อเพิ่นก็บ่ดีปานใดเดะนี่เนาะพ่อ
อ่า เออมันจะออกหมดเลย
มันยังออกมาแล้วเนาะ
อืม เดี๋ยวเนาะ
อืมเจ้าก็ดีเดะน่ะว่าเจ้างมไปเอาสาดมาปูให้ข้อยบ่นี่นะ
อ๋อ โดย
เอาเบิ่งเพิ่นนั่นงมไปเอาสาดมาปูให้เนาะเพิ่นได้ยินเสียงบ่แอเอิ้นแล้วก็ เพิ่นก็ ไปเอาสาดมาปูให้เนาะ
โดย
โดยโดยโดยก็ยัง ไปได้ลูกชายก็มาเยี่ยมอยู่บ่นี่
มาเขาบอกจากสู่มานะ เขาก็ไปเรียกเขาเขาบอกแล้ว
อืม ไปเวียกเขาเนาะ
เขาก็หากุ้ม ครอบครัวเขา
อืม
อ่า
แทนที่ก็เอาพ่อไปอยู่นำก่อนเนาะพ่อเนาะ พ่อผู้เดียวนี่ก็เลี้ยงบ่ได้เนาะ
บ่ได้ดอก
อืม
ไปผัด บ่เป็นเว้า สนุกดอกก็นี่
โดย
อันไปผัด แม่นอยู่โลกลูกชายโตเนาะ
แม่นแต่เรือนเขาบัดนี้นะ
เออ ผัดเฮือนเขาผัดพิใจเมียเขา
แม่นแม่น
เราเห็น พิษแน่นอนเขาไล่หนีคือมา เจ้าจะบ่ให้ลงมานะ
อืม อืมก็เลยว่าตัดสินใจอยู่ผู้เดียวเลยเนาะพ่อเนาะอยู่เรือนเราเนาะ
โดย ตัดสินใจอยู่ผู้เดียวเลย
โอ้
สามหนมือเขาบอกแล้ว
โอ
สามห้นมือตาย
โอ้ย ฟ้าวไปไสเดะ
อ่า
อยู่เบิ่งลูกหลานก่อน
นั่นแหละจังว่า
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานพ่อเอ้ย
อยู่ไป
อืม
น้ำบ้านน้ำเมืองนี่แหละ
เบิ่งเจ้าก็บ่ได้จ่อยเดะนี่ก็ยังแบบ ร่างกายก็ยังอันนั้นอยู่แต่ว่ามีเสียดายแต่ตาอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
โดยโดย
อืมแต่ว่าเพิ่นก็ยัง อยู่ดีมีแรงตุ้ยพีอยู่เดะบ่ได้จ่อยบ่ได้หยังเนาะมาก็ยังแบบส่ำเก่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
โดย โดย
พยายามกินข้าวให้หลายพ่อจั่งมีเหือมีแรงเนาะ
โดย
อืมเรื่องตาก็ ก็อย่าดอกเพราะว่า
อ่า ทำไป
จักเฮ็ดจั่งใดเนาะพ่อเนาะ
ทำไปไกลหลายเขาก็จูงไปคือว่า
ไปไกลหั้นใด
โดย
โอ้
ทำเป็นเงินร่างเงินดี เขามาเฮินแล้ว
อืม
เขาจูงไป
จูงไปเล่นไปหยังบ่
จูงไปอัน อยู่บ้านเมืองเนี่ยแหละ
โอ้ อยู่เจ้าอยู่นี่ก็เวลาเสียหั้นเสียนี่ก็ได้เสียนำนำเขาอยู่บ่พ่อ
เสียแล้ว
เสียคือกันบ่
เออเงิน
โอ้แบบ
เงินประกันภัย
เงินประกันภัยหยังก็เสีย
โดย
เรือนหนึ่งเท่าใดอยู่พี่น่ะพ่อ
ห้าสิบพัน
เดือนเรือนละห้าสิบพัน
โดย
อ๋อเจ้าบ่ได้หาเงินได้ใดสิเอาเงินไสมาเสียพ่อ
โอ้แล้วหลังเธอกับ ก็
ติดหนี้
ผู้ข่าวว่าโอ้แล้วไปผัดเขาเล่นไพ่เขาขึ้นสู่ทุน
เขาให้
ปัญหาผู้ชิบผู้เช้า หลายเดือนเขาให้กับพ่อเอง
พอเนาะโอ้ขอ
พอเขา เขาขึ้นสู่ทุนดอก
แม่นๆโอ้ยเพิ่นก็น่าจะอนุโลมเจ้าอยู่นั่นมาเนาะเพราะว่าเจ้าก็อยู่ผู้เดียวก็ตาก็บ่ค่อยเห็นหุ่งแหล้วเนาะสิไปหาเงินแบบใดเนาะเพิ่นก็น่าจะเห็นใจอยู่
เออ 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 อืม
เนาะพ่อ
โดย
อืม บัดแล้วก็มีแต่ เงินซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
โดยโดยโดย
แล้วก็เสียเงินประกันภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพราะว่า
มันเชิญบ่ว่าเดือนเชีย
เสีย
โดย
อืม
บ้านผู้บ้านน้อยบ้านบ่ทอง
อืม
ห้าสิบพัน โอ้ยว่า
เสียแพงเนาะบ้านนี้เนาะคือเขตบ้านบ่แอยังเรือนเรือนหนึ่งซาวพันหนึ่งเดะอยู่บ้านบ่แอนะ
โดย อันนี้ห้าสิบแล้ว
โอ้
อ่า
มีแต่มานั่งนอนอยู่นี่บ่แต่ละมื้อพ่อ
โดย
แต่ว่า
มือนอนก็ลงไปในเตียงนี่แหละ
ลงไปในเตียง
เตียงจะเล่า
ไอ้ช่วงฝนตกก็คงสิบ่สาดปานใดดอกเนาะฝนนี่เนาะพ่อเนาะ
เออ
เบิ่งเรือนเพิ่นอยู่ฝาเรือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยโล่งโจ้งหมดแบบไป
เออ
มีแต่รูหมดพ่อพี่น้องเนาะแบบ
เออ
เรือนนี่ก็เป็นเรือนแต่เจ้าแต่เก่าแต่กี้เลยบ่พ่อ
เวลาให้เกิดเนาะก็ เห็นว่าสิบแปดปี
อืม
เออ
สิบปลายปีแล้วบ่
ตะกี้ลูกชายไปกรุงเทพ
โดย
ลูกชายไปกรุงเทพ ไปฝากเงินมาให้ แล้วก็มาเจ้าเงินอะไรพอเป็นผู้เอาเงินก็เงินละบ้านนี่แหละ
โดย
เงินในใกล้ๆบ้านนี่แหละ แต่บอกที่จ้างแก่จ้างดึกดอกหา พี่น้องเราผู้ชายจะจัดนี่แหละ
โดย
ไปมั่งจ้อย มาปลูก
ปลุกเนาะ
โดย
อืม เอ้าก็โอเคพ่อเอ้ยมื้อนี้ก็ลูกเต้าก็ได้แวะมาเยี่ยมเนาะก็
โดย โดย
สิมอบเงินไว้เจ้าห้าสิบพันเด้อพ่อเด้อเอาไว้ติดโตเจ้า
โดย โดย
ไอ้เห็นเห็นบ่นี่ยื่นมือมาพ่อมา เห็นบ่โดยโดยโดยมือเพิ่นก็เป็นจั่งซี้เนาะเป็นแบบนี้แต่เกิดบ่พ่อนี่นะ
โดย
โอ้ เอาไว้ให้เจ้าซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
โดยโดย
อืมมันจงจงจงเสียนั่นแต่ว่ามันกำบ่ค่อยได้บ่พ่อในเบิ่ง
มันฉัน
มันสั่นบ่
โดย
สั่นบัดนี้เลยบ่พ่อ
เสียฉิน
เวลาเราสิกำนี่ได้
เออเสียฉิน
โอ้เบิ่งมันสิย่อมาได้พ่อพี่น้องไอ้นี่นะ เพิ่นกำแบบกำแบบปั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 บบัดนี้มันสิแบบเงินย่อเนาะพ่อเนาะ
โดย
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งลูกสิพับไว้ให้นี่โดย
เสียฉิน
เอาใส่มือใหม่พอเออกำไว้เนาะ
โดย
มีบ่อนใช้อยู่บ่น่ะ
โดย
โดย
หงเลย
ใส่ถุงเสื้อเอาพ่อใส่รถใส่รถเออ ระวังมันเหี่ยเด้อพ่อเด้อ อืมฮู้ฮู้อยู่บ่เงินใบหนังใบหยังก็ได้
โอ้โห
ฮู้อยู่ว่าสัมผัสได้ได้ซะพ่อ
ฮะ
จับเบิ่งไปได้ซะหรือว่าพอเห็นอยู่บ่เงินน่ะ
กับถามลูกถามหลานนี่แหละ
เออเอาสมมุติเขาตั๋วเจ้าได้ซะ
เขาโดย
บ่ตั๋วเนาะตั๋วให้เขาบาปเนาะพ่อเนาะ
โดย
โดยโดยเอาโอเคพ่ออันนี้ก็อันเอานมไว้กินเด้อพ่อเด้อกับขนมปังเด้อ
โดยโดยโดย โดย โดย
โดยโดยโดยเอามื้อนี้ก็ลูกก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใหม่ผ่านมาอีกก็ลูกสิได้แวะมาหาเนาะพ่อเนาะ
โดยโดย โดยโดย
โดยโดยให้เจ้าอยู่ดีมีแรงเด้อพ่อเด้อ
พวกลูกคือกัน
โดยโดย
หักในวีละ
โดย
อยู่ดีมีแหง
โดย
เออ ให้ไปเรื่องไหนกับพ่อแต่เงินได้ทอง พวกลูกดี
โดย
อยู่ดีมีแหงละ
โดยโดยอ้าวโอเคพ่อสบายดีพ่อสบายดีโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวแอร์ช้ยบุรีก็ได้มาเยี่ยมพ่อเฒ่าบวนเพิ่นพี่น้องเนาะก็ได้มาหาเพิ่นก็เพิ่นก็ดีอกดีใจนะพี่น้องอย่างน้อยเพิ่นก็อยู่ดีมีแรงแล้วก็
โดย
เพิ่นก็อยากได้เงินไว้ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้วตาก็บ่เห็นหุ่งแล้วพี่น้องเนาะก็เห็นแต่บ่าวแอก็แบบมัวๆไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวแต่ว่าลูกชายเพิ่นก็นานๆทีจั่งมาหาเพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็บ่คุ้มคือกันพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ปล่อยให้พ่อเพิ่นอยู่คนเดียวเนาะถ้าเป็นบ่าวแอนะคือสิเอาทุกข์ส่ำใดก็อย่าได้พ่อพี่น้องนะบ่าวแอก็สิเอา ครอบครัวตัวเองไว้ก่อนพ่อพี่น้องเนาะหรือว่า พ่อแม่เนาะคือบ่าวแอต้องเอาครอบครัวตัวเองหรือว่าพ่อแม่ไปเลี้ยงนำพ่อพี่น้องนะถึงว่า ลูกเมียก็ถึงว่าเพิ่นสิ เป็นเมียก็ตามเนาะว่าหนึ่งมาเราใหญ่มาแล้วเรามาเจอกันพ่อพี่น้องเนาะก็ บ่สำคัญเท่ากับพ่อกับแม่ดอกพ่อพี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวแอร์ช้ยบุรีก็พาพี่พาน้องเบิ่งบริเวณเรือนชานเพิ่นก็มันก็ เละๆแหน่ว่าช่วงนี้พ่อพี่น้องเนาะ ก็ มันเปื้อนมันหยังเพราะดินมันเป็นดินร่มแล้วก็แบบเขตคือเขตบริเวณใกล้ๆนั่นเป็นน้ำท่วมคือกันนะพี่น้องนะแบบแถวทุ่งนาด้านหลังบ่าวแอเนาะ แบบเป็นน้ำท่วมน้ำหยังเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้ซื้อขนมแล้วก็มาไอ้ หาเพิ่นมาเล่นนำเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะพอดีบ่แอผ่านมาทางเขตสุยเนาะก็เลยว่าไปแวะมาหาเพิ่นพ่อพี่น้องเนาะก็ได้เอาเงินให้เพิ่นห้าสิบพันไว้ให้เพิ่นซื้ออันอยู่อันกินพ่อพี่น้องเนาะก็ บ่แอก็มีบ่หลายดอกแต่ว่าก็ช่วยให้เพิ่นไปพ่อพี่น้องเนาะก็ ทำบุญเอาพ่อพี่น้องเนาะก็อยากให้เพิ่นกิน อิหยังแซ่บๆแหน่ดีกว่าแบบจ้ำแจ่วอิหยังนะอย่างน้อยก็ ให้เพิ่น กินอาหารแซ่บๆแหน่สักมื้อสักใดก็ยังดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่แอไซบุรีก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอก็เดินทางมาคนเดียวแน่พ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่แอไซบุรีก็สิได้ขอตัวกลับก่อนแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง